สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะมาทำหน่อไม้ไร่ยัดไส้เนาะ อันนี้เราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันเนาะ แกะเปลือกหน่อเสร็จแล้ว แม่ก็จะเอามายัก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 ก็เป็นเส้นเป็นเส้นนะเจ้า เพื่อเราจะเอาหมูยัดลงไปเนาะ ตัดหัวตัดหางก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะเจ้า มาเตรียมวัตถุดิบกันเนาะ มีหมู หมูสับเนาะ เอามาทำเครื่องนะเจ้า เครื่องแกงก็บ่มีอย่างนักเนาะ ก็มีกระเทียม พริก หอม กะปิ ผงนัวต่างๆนะเจ้า อ่า ตำกระเทียมเสร็จแล้วก็มาใส่พริกหนุ่มลงไป อ่า หน่อไม้ยัดไส้นี่ใจ๊พริกหนุ่มจะเปิงนะเจ้า โขลกให้ละเอียด ปรุงรสด้วยกะปินะเจ้า ตามด้วยผงนัว อ่า ใส่นักแซ่บนัก ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยชูรสพอประมาณนะเจ้า อ่า มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า อ่า ตักใส่ถ้วยใส่ชาม ไอ้ตี้หมูสับเลยนะเจ้า เดี๋ยวเราจะเอาหมูไปคั่วน้ำมันนะเจ้า อันนี้ก็มาตั้งกระทะ รอน้ำมันฮ้อนก็เอากระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า กระเทียมหอมแล้วก็เอาหมูสับเราเทลงไปเลยนะเจ้า มาคั่วมารวนหื้อจ๋นสุกเลยนะเจ้า เวลาเราทอดหน่อเนาะ ก็คือข้างในมันสุกอะ เวลามันหน่อจะได้บ่ต้องไหม้เนาะเจ้า เราคั่วไส้ในเปิ้นสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ และอีกอย่างหมูก็จะบ่เป็นก้อนเจ้า อ่า ได้เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถึงยัดไส้นะเจ้า เราก็ฉีกๆหน่อไว้นะเจ้า แล้วก็เอาหมูสับยัดลงไปนะเจ้า เอาตอกมัดนะเจ้า อันนี้ก็ใจ๊ความชำนาญน้อยเนาะในก๋านมัดตอกนะเจ้า เอาหนังยางมัดบ่ได้เนาะ มันไหม้เนาะ เวลามันทอดนะ จะเป๋นเส้นด้ายก็ได้นะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็คือยัดไส้แล้วก็มัดเนาะ อันนี้ก็มาเตรียมทอดนะเจ้า น้ำมันฮ้อนดีแล้วก็เอาหน่อลงไป ใจ๊ไฟก๋างๆนะเจ้า ใจ๊ไฟแฮงมันจะไหม้เนาะ หน่อทอดเนี่ยก็ข้างในมันสุกแล้วนะเจ้า อันนี้เรามาทอดหน่อตังนอกหื้อมันแบบ หื้อมันหอมเนาะ อ่า อันนี้เราก็พลิกซ้ายพลิกขวานะเจ้า ก็หื้อมันแบบ อ่า พอเปิ้นเหลืองนวลๆนะเจ้า ค่อยตักออกเนาะ อ่า มาพลิกหื้อมันเหลืองเต้ากั๋นนะเจ้า อันนี้ก็ใก้จะสุกแล้ว สีสวย เริ่มสวยแล้วเจ้า เฮาก็มาตักใส่ถ้วยใส่จานได้เลยนะเจ้า อันนี้ก็ทยอยตักใส่ทีละชิ้นทีละชิ้นเนาะ พอหมดแล้วก็เอาชุดใหม่ลงไปทอดนะเจ้า ใจ๊วิธีเดียวกั๋นเนาะ อันนี้ก็ทอดเรียบร้อยแล้วหมดทุกชิ้นนะเจ้า อ่า เมนูทอดหน่อไม้ไร่ยัดไส้ง่ายๆนะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้เนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยนะเจ้า ไว้เจอกั๋นคลิปต่อไปเจ้า สวัสดีเจ้า